โอ้โหมาอีกแล้วครับ ดอกสเลเตนะหรือว่าดอกมหาหงส์ ดอกไม้สีขาวๆที่ สวยงามมากๆครับ เนี่ยทั้งสวยทั้งหอม เนี่ยย่างเข้าหน้าหนาวเนี่ยมีดอกไม้ให้ชมเยอะแยะเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ก็ดอกไม้ยามราตรีของน้าเล็กก็คือเป็นไม้ตระกูลข่าตระกูลขิงนี่แหละ ที่ชื่อว่า มหาหงส์นะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะเป็นไม้มงคลไม้สมุนไพร นะ ไม้ประดับที่มีดอกหอมมากๆเลย ก็เป็นไม้ที่ มีหัวมีเง่าอยู่ใต้ดินนะ ใบเรียงสลับออกมาเหมือนตระกูลข่านี่แหละฮะนะแล้วก็จะมีดอกที่ปลายยอด เมื่อเขาสมบูรณ์เต็มที่ก็จะมีดอกที่ปลายยอดแบบนี้ นะ เนี่ยแต่ละกลีบนะแทงช่อออกมาช่อดอกเนี่ยเห็นไหม จะบานกันในยามค่ำคืนแล้วก็หอมมากๆนะ เนื่องจากเขาเป็นดอกสีขาวเขาต้อง ใช้กลิ่นหอมของเขาล่อแมลงนะ แมลงยามค่ำคืนมา ช่วยผสมเกสรประมาณนั้นนะนะ อย่างที่บอกก็เป็นสมุนไพรด้วยนะ คือหัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาไป ตากแห้งแล้วก็บด ผสมน้ำผึ้งนะทำเป็นลูกกลอนกินเป็น ยาได้ว่ายาอายุวัฒนะ หรือบางคนกินเป็นแก้กระษัย ในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้พวกนี้ในเรื่องของการ กระตุ้น การอยากอาหารนะทำให้ คนไข้อยากกินอาหารประมาณนั้นฮะนะ เนี่ยสมุนไพรดีๆแถมมีดอกหอมด้วยนะ ก็เป็นพืชตระกูลว่านนะเราก็เรียกว่าว่านนะนะ ว่านมหาหงส์ นี่ ดอกสวยๆงามๆนะเก็บมาฝากกันนะ ซึ่งดอกเขาบอกว่ามันก็มีหลายสีนะบางคนบอกมีสีแดงสีส้มสีเหลือง แต่น้าเล็กเห็นแต่สีขาวนะยังไม่เคยเห็นสีอื่นใครเห็นสีอื่นก็ เล่าสู่กันฟังด้วยนะเอามา ถ่ายทอดให้ชมด้วยก็ดีนะ เห็นแต่สีขาวๆแบบนี้ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะเริ่มแย้มบานฮะ ช่อนี้ช่อใหญ่เลย นี่ แย้มบาน ดอกสวยๆโดนแสงไฟแล้วมันสะท้อนเป็นเงาฮะเป็นครับ เหมือน เกล็ดแก้วฮะ เหมือนแก้วเลยฮะนะใสๆบางๆ สวยงามฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะและกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ